สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกันกับ Have a nice day นะคะ เช้าวันอังคารนะคะ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ ก็เทศกาลผ่านพ้นไปนะคะ แต่ก็ขอให้ความสุขนั้นอยู่กับคนไทย
ครับ
ไปตลอดปีเลยก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้หลาย ๆ คนก็เริ่มคิดแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวสงกรานต์จะไปเที่ยวไหนกันดี <laughs> นะคะพอจบเทศกาลหนึ่งก็คิดถึงอีกเทศกาลหนึ่ง
ครับ
นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะต้องแสดงความยินดีกับทีมโปรดของพี่เจี๊ยบก่อนนะคะนิวยอร์กไจแอนท์นะคะอือฮึ
อือฮึ ใช่ครับเมื่อวานนี้ก็ผ่านเข้าไปชิงซูเปอร์โบว์ได้ในฤดูกาลนี้นะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเกมที่พลิกเล็กๆนะครับเพราะว่าต้องบุกไปชนะซานฟรานซิสโก
อืม
โฟร์ตี้ไนเนอร์ส แบบว่าต้องต่อเวลาการแข่งขันออกไปเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ถ้าลุ้นตั้งแต่ต้นเกมนี่ก็ตุ้มตุ้มต่อมเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
ใช่
อือฮึ
ครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับกว่าจะที่จะผ่านเขาได้นะครับเพราะว่าต้องสู้กันอย่างยาวนานเลยทีเดียวต้องต่อเวลากันนะครับมาเล่นในช่วง
อืม ค่ะอือฮึ
overtime แล้วก็ชนะไป ยี่สิบต่อ สิบเจ็ด คะแนนก็จาก field goal เดียวเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนนิวยอร์กไจแอนท์ก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศหรือว่าชิงแชมป์ซูเปอร์โบว์กับทีมนิวแลนด์แพทริออสนะครับซึ่งเอาชนะบอลติมอร์เรเวนมาหวุดหวิดเหมือนกันนะครับเอาชนะไปได้
อืมอือฮึ ค่ะ
ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบ คะแนนก็ field goal เดียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าชนะในช่วงเวลาปกติใน
ค่ะ
สี่ quarter ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกระหว่างนิวยอร์กไจแอนท์กับนิวแลนด์แพทริออสเพราะว่าคู่นี้นั้นเคยเจอกันมาเมื่อซูเปอร์โบว์เมื่อ
ค่ะ
สี่ ปีที่แล้วมั้งปี สองพันแปด
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเกมวันนั้นนิวยอร์กไจแอนท์พลิกเอาชนะมาได้หวุดหวิด สิบเจ็ด ต่อ สิบสี่ คะแนนนะครับก็ถือว่าเป็นการพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดใครคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ได้ก็จะเป็นการคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ครั้งที่สี่
อืม อือฮึ
นะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
ยากบางบางทีมนะครับที่ตั้งทีมอเมริกันฟุตบอลมาเนี่ยกว่าจะเข้าชิงได้เนี่ยโอ้โหแทบจะไม่เคยเลย
ค่ะ
นะครับบางทีมโอ้โหก็คว้าแชมป์เป็นว่าเล่นก็ติดตามดูนะครับจะเป็นเช้าวันจันทร์ที่สุดจะวันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์ตามเวลาของเมืองไทยเราที่จะเป็นการชิงแชมป์ซูเปอร์โบว์ในฤดูกาล
อืม อืม ค่ะ แต่ว่าถ้าอยากดู สอง เกมนี้นะคะ ว่ามีความสนุกแค่ไหน ไฮไลท์เป็นอย่างไรก็วันศุกร์นะคะกับ
อืม
Have a nice day ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาจนเราก็นำมาให้ชมกันทุกวันศุกร์นะคะอือฮึ
อืมครับ ครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวของทีมน้องใหม่ในดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับก็คือทีมนครราชสีมา
ค่ะ อืม
เอฟ ซี ซึ่งตอนนี้กำลังที่จะค้นคว้าหานักเตะนะเรียกว่าไง
ใช่อือฮึต้องเลือกต้องเลือกนักเตะมาเสริมทีม เพราะว่าจากดิวิชั่นสองตอนนี้ขึ้นมาสู่ดิวิชั่นหนึ่งก็จะมาเจอทีมที่แกร่งมากขึ้นอือฮึ
ใช่ ครับก็พยายามที่จะหานักเตะของจริงให้มากที่สุดของปลอมไม่เอานะครับ
ใช่ค่ะอือฮึ
<laughs> เพื่อที่จะมาโชว์ฟอร์มโชว์ฝีเท้าให้แฟนๆได้ประทับใจนะครับของทีมใหญ่ทีมนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ต้องกังวลใจก็คือกองเชียร์ของเขา
อืม ใช่ค่ะอือฮึ
กองเชียร์ของเขานี่ถือว่ามีมายาวนานแล้วก็ทำชื่อเสียงเหนียวแน่นมากนะครับ
เหนียวแน่นมาอือฮึอืม
มีกองเชียร์ดึกดำบรรพ์ที่ตามเชียร์ทีมมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าน่าภาคภูมิใจมากวันนี้
ค่ะอือฮึ แล้วก็ไม่หายไปไหนด้วยนะยังอยู่ต่อนะ
ใช่ อือฮึแล้วก็พยายามที่จะสานต่อวัฒนธรรมการเชียร์ให้กับทีมกับรุ่นใหม่ๆนะครับวันนี้ครับ
อือฮึ เออ ค่ะ อือฮึ
Have a nice day ภูมิใจที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับกองเชียร์ดึกดำบรรพ์ของทีมสวัสดิ์แคทนครราชสีมา เอฟ ซี กันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เขาว่ากบสกินเฮดเนี่ย ชื่อนี้มาได้ยังไงก่อน
อ่าชื่อกบคือชื่อเล่นผมไอ้ Skinhead คือเป็นชื่อที่ผมใช้ login เวลาเข้าเว็บพอดีพอดีพี่พี่น้องเขาก็เลยว่าเออชื่อมันเท่ดีก็เลยเอามารวมกันเป็นกบสกินเฮดน้องๆพี่ๆเขาก็เลยเรียกผมก็ติดมาถึงถึงปัจจุบันนี้ครับ
เป็นกองเชียร์ แก่นแท้พันแท้ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เขาบอกว่าอย่างนั้น เชียร์นครราชสีมามากี่ปีแล้วครับ
ผมนับเวลาได้มันน่าจะเกือบสิบปีครับผมเชียร์ตั้งแต่สมัยที่คนดูเนี่ยนั่งเงียบ พวกผมกับเพื่อนๆพวกวุฒิพวกรุ่นเก่าอ่ะก็ซื้อกองมาใบหนึ่งแต่งเพลงกันโดยที่เฉพาะเพลง We Are Stingray ณวันนี้เรายังใช้อยู่นี่เป็นเพลงแรกของเรา
เราชาวโคราชถึงยังไงต้องไป
คือเราก็เชียร์กันแบบใครตีกลองใครร้องเพลงเขาจะมองหน้า บอกว่าประมาณว่า เงียบได้ไหมดูบอลอะไรประมาณนั้น นี่แหละมันเป็นที่มาพวกเราแต่พวกผมก็ไม่ท้อนะคือว่ามันเป็นความรัก ถามว่าทำตรงนี้เราได้อะไรไหม มีแต่ควักแต่ถึงวันนี้แฟนบอลรุ่นใหม่สบายบางทีสโมสรก็มีค่ารถค่าอะไรออกให้สมัยก่อนผมนี่ควักควักอย่างเดียวครับ
ในการไปเชียร์เนี่ยมีครั้งไหนที่ทรหดอดทนที่สุดที่ไปตามเชียร์ทีมรักทีมสวัสดิ์แคทเนี่ย
คือมันมีนัดหนึ่งนัดอ่าเราเจอสงขลา เอฟซีสมัยบอลดิวิชั่นหนึ่งเป็นนัดที่ไกลมากคือจะเป็นนัดที่พวกเราเนี่ยอยากไป ใครก็ไม่มา support เราทำยังไงพวกเราในเว็บก็คือรวบรวมตังค์ออกตังค์แล้วหาอาสาสมัครสุดท้ายก็เป็นผมผมก็ต้องไปกับกับน้องแล้วการไปรถไฟช่วงนั้นนะมันเป็นรถไฟที่ไม่ได้รถไฟฟรีนะครับเสียตังค์ไปเสียตังค์ปั้งในจังหวะที่คือไม่มีที่นั่งทำไงมีเที่ยวเที่ยวสุดท้ายเอาละยืนยืนยัน เราจะมา ผมไปไปหยิบปี๊บอยู่ข้างสนาม ได้ปี๊บมาปั้งตีปั้งนักเตะเขาวิ่งมาหาพวกผมนะมาไหว้ผมแล้วเป็นอะไรที่ประทับใจแล้ววันนั้นเราชนะโดยประทีปสุภาพงศ์นะครับเขายิงประมาณครึ่งสนามเขาไล่จากครึ่งครึ่งสนามพวกผมตีปี๊บไล่ครับเฮ้ยเหมือนไล่วัวไล่ควายนะ
จนนักเตะยิงประตูเข้า
เข้าครับแล้วเราชนะกลับมาวันนั้นมันเป็นแบบที่เองความทรงจำ
เวลาเชียร์จะเป็นกองเชียร์คนเดียวที่ไม่เคยดูเกมในสนามเลยเพราะว่าต้องหันหน้าเข้าหาแฟนคลับแล้วก็นักบอลอยู่ข้างหลังแต่สามารถที่จะรู้เกมหมดทั้งเกมเลย
พี่พี่เจียรู้ไหมผมใช้วิธีผมมองแววตาพี่พี่น้อง อาการอย่างนี้มันตกใจแน่ต้องเล่นจังหวะเร็วอาการนี้คือเริ่มเริ่มเครียดละผมก็ต้องเล่นจังหวะอะไรที่มันเข้ากับเกมจังหวะนี้อ้าวได้ลูกได้เตะมุมผมก็เล่นจังหวะอีกจังหวะหนึ่งคือผมไม่ได้ดูบอลเนี่ยผมดูแววตาเขามันสื่อได้เพราะว่าผมทำตรงนี้มานานปุ๊บเรารู้ว่า จังหวะไหนควรจะเล่นเพลงไหนจังหวะไหนควรจะใช้จังหวะอะไรครับก็จากพี่ๆน้องๆที่ผมมองตาเขาแล้วเนาะ
เริ่มแรกของนครราชสีมา เอฟ ซี กับณวันนี้ฤดูกาลเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
สมัยก่อนเนี่ยมันเชียร์ด้วยใจแล้วเชียร์ด้วยความรู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันแต่สมัยนี้ความผูกพันระหว่างแฟนบอลกับกับทีมเนี่ยมันยังห่างเพราะว่า มันการพัฒนาทีมการประชาสัมพันธ์ทีมต่างๆพวกผมสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอะไรครับคุณจะไปเชียร์ทีมเนี่ยคุณต้องควักจนแม่ผมด่าครับ ผมทำงานได้มาก็ลงนี่หมดอ่ะเงินไม่เหลือครับผมดีใจอย่างนึงก็แฟนพวกฝูงแมวปีศาจรุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคือมันมาเยอะจริงมาจนกระทั่งผมตกใจโดยเฉพาะหนักไอ้นั่นล่าสุดหมื่นห้านี่เป็นความภูมิใจของคือคนเชียร์เนาะเห็นทีมโตได้ขนาดนี้เห็นแฟนคลับโตได้ขนาดนี้มันเป็นความภูมิใจผมเชื่อว่าดิวิชั่นหนึ่งแฟนสวัสดิ์แคทเต็มสนามแน่นอนครับผม
แกเป็นตัวของตัวเองครับ แกเหมือนเหมือนมีองค์ลงครับเวลานั้น เป็นตัวของตัวเองครับทุ่มเททุกอย่างครับ ก็ไม่มีแกก็สีสันของโคราชหายไปเยอะครับพี่
เป็นกองเชียร์คนสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ในชุดแรกป่ะ
อ่าชุดสติงเลย์ชุดเดิมสิบคนยังอยู่ครบครับแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานแล้วก็ภาระหน้าที่คือเราเราพยายามมาเป็นเบื้องหลังแล้วเราพยายามสร้างคนรุ่นใหม่โดยใช้ชมรมชมรมสวัสดิ์แค่ตอนนี้เข้มแข็งมาก เราพยายามดันคนรุ่นใหม่เพื่อว่าสืบทอดเจตนารมณ์และสืบทอดไอ้ความศรัทธาที่มีต่อสวัสดิ์แคทเหมือนเดิมครับ
นิยามของเขาจะว่าไง
คือต้องบอกว่าเป็นเป็นจุดศูนย์รวมของพวกเรานะครับเป็นจุดรวมของกองเชียร์ทั้งหมด คือถ้าไม่มีแกเนี่ยก็ไม่มีเราวันนี้นะครับ แกเป็นยุคแรกของสติงเลย์แล้วตอนนี้พัฒนามาถึงสวาทแคทสิบปีแล้วครับ แกนี่แหละทำให้ทุกคนเข้ามาได้ก็เพราะแก
ถ้าเทียบเป็นนักฟุตบอลก็ถือว่าเป็นหัวใจของทีม
ใช่ครับ เป็นกัปตันเลยครับเนี่ย เป็นกัปตันเลยเป็นทุกอย่างด้วยครับ
อืมครับ
นะคะ
น่าภูมิใจแทนทีมนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับที่มีกองเชียร์ที่แข็งแกร่งแล้วก็รักสโมสรอย่างแท้จริงนะครับซึ่งคุณ
อืมอือฮึ ค่ะ
Kob Skinhead นี่ก็บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยก็พยายามจะถ่ายทอด วัฒนธรรมการเชียร์ของทีมสวัสดิ์แคทจากสติงเรย์เป็นสวัสดิ์แคทเนี่ยมาให้กับกองเชียร์รุ่นใหม่นะครับซึ่งเราก็จะมีเรื่องราวของกองเชียร์รุ่นใหม่เหมือนกันว่าในการที่จะขึ้นมาเล่นในดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเขาจะมีแนวทางการเชียร์และจะตามทีมรักไปเชียร์
อือฮึ ค่ะ อืม อืม
จากจากจังหวัดไกลๆเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับก็น่าสนใจติดตามดูแล้วก็ล่าสุดก็มีข่าวว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสโมสรบ้างนิดหน่อยอย่างเช่นโลโก้ของสโมสรนะครับแล้วก็จะมีการดึงนักเตะดังๆตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังติดตามอานนท์สังสาน้อยนะครับกลับไปเล่นให้กับทีมโคราชด้วย
ค่ะอือฮึ อืม อือฮึ อืม อืม ก็เป็นเด็กโคราชด้วยนะคะถ้ากลับไปนี่สงสัยโอ้โห
ใช่
คนในสนามคงเฮกัน
ก็คงน่าสนใจนะครับถ้าอานนท์ยืนคู่กับพระพงการสำโรงนะครับว่า
นะอือฮึ อ่านะคะ
จะเป็นสองกองหน้าที่ เฉียบคมแค่ไหนแล้วก็จะมีอะไรมานำเสนอในดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลจะถึงนี้บ้างนะครับผมก็ติดตามกันดูสำหรับทีมสวัสดิ์แคทนะครับนครราชสีมา
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี
อืมก็อย่าลืมแล้วกันนะคะฟุตบอลไทยเราเติบโตมาถึงตรงนี้เนี่ยจะพูดว่า สโมสรอย่างเดียวก็ไม่ถูกกองเชียร์เขาทุ่มเห็นไหมคะควักปั้งควักปั้งกันนะจนคุณพ่อคุณแม่ก็ลำบากใจนะคะว่าลูกไม่มีเงินเก็บนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดนะคะว่ากองเชียร์เขาให้สนับสนุนมาขนาดนี้นะคะนั้นก็ทั้งทีมทั้ง
ครับ อ่าฮะ อือฮึ
ผู้จัดการแข่งขันก็ต้องทำงานให้ดีที่สุดนะคะเพื่อตอบแทนน้ำใจของกองเชียร์นะคะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
Have a nice day.